อีหลาสิไปไส
ไปเกลือกบ
เกลือกบกับเกลือหยัง
เกลือปลา
โอ้เกลือกบเกลือปลาใช้กบกับปลา
นั่น
โอ้นั่นบ่ นี่บ่โอ้ มามาซะนะ อาหารเกลือกบกับเกลือปลา อ่ายืนถ่ายอยู่หันพอดีเบิ่ง
นานจังหมัก
เอามาให้กินบ่
เออเดียวเสร็จเลยเครื่องหักเครื่อง
อุ้ยบ่แม่นมันกินฟองน้ำบ่
บ่ฟองน้ำลอย มันกิน
มันก็เห็นกินบ่ ปลาดุกปลาดุก
ปลาหนู
เห็นนี่เห็นไหม
ก็ใบเพิ่นเลยมันกินใบเพิ่น
ขายต้นละเก้าบาทเด้ออยู่สปี <laughs> ที่ลาซาด้า ต้นใบเพิ่น เห็นนี่มันว่านี่ว่ามาถึงจุดนี้ยังได้ขายใบเพิ่นต้นละเก้าบาท ต้นสาบเสือว่าซั่น
สมุนไพรเลย
ตั้งสิลงเอายอดไหลบ่วะ แต่อยู่ในลาซาด้าไปล่ะ ว้าวปลาดุกปลาดุก คือหลาย
บ่อิ่มมาจากตอนนี้กันเราพอดีมัน
อืม
มามามา
ให้อาหารปลานิล นี่นี่ก็เรียนหาอยู่หัน มาแล้วเหรอ มาถ่าแล้วเพียเพีย ให้อยู่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วลังมาแล้ว อืม ก็ให้อาหารปลานิลยามมื้อเช้าทุกเช้าค่ะจังสิใหญ่เร็วกับปลาดุก เกี่ยวข้าวนี่พอดีมัน ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยตัวหางแดงนี่ฮะตัวผู้หรือตัวเมีย
ปลานิล
อืม
ตัวผู้มันตัวใหญ่
ตัวมัน ตัวผู้ปลานิลมัน
ครับปลาตะเพียนของลุง
ข้างๆก็ช่างกบก็ช่างปลา
พอเกลือเด้อพอเกลือแล้วจังเอาลงปลามจังมา
เกลือกบ นี่นี่จังเกลือปลาจักหน่อย
ปลามาข้างหน้าบ่
<laughs> เนเน่หันหน้ามาหน่อย เนเน่หันหน้ามาหน่อยจ้าจะได้เรียกปลาเร็วๆ หันหน้ามาหน่อยค่ะยิ้มด้วย <laughs>
ใช่
จ้า
อันนี้ก็กบน้อยกบใหญ่ใหญ่แล้วตัวกบน้อยก็ได้
มีปนเหรอเด่น ปนได้บอก
ปนอีกแล้วบ่
ตามมาแล้วนะ
โอ้กบคือกินดูเดือดเท่านี้นี่ น่าก็ให้อาหารปลาบ่ลูกปลามาแล้วบ่เบิ่งดูมันมาแล้วบ่ เดมันโดดอยู่ต่ำๆอยู่หั่น
นั่น
เดมันมาแล้วหันกินเห็นบ่ แขนสั้นๆนั่นเอาเกลือ เออ เอาให้มันเบิดติแหละ อืม
ใหญ่แล้วมัน
เดี๋ยวกำลังมา เดี๋ยวมันมาจอบอยู่หั่นสองตัวสามตัว
มักหนาในหัวหารกบ หัว
อาหารกบมันใหญ่เด้
ใหญ่ยุ่ม
ใหญ่ไว ล้างมือพ่อซักมือล้างมือให้แน่เว้ย ไปลักล้าง
มา
ล้างมือล้างขาหมดแล้วจักเป็นหยังตะกี้ดิ ขึ้นมาทางทางพี่เอาขึ้นมาทางทางพี่
ไป
มาเบิ่งไม้นี่ บ่เคยหมานไม้นี่ยามเกี่ยวข้าวพุ่นแหละยามใกล้สิเกี่ยวข้าวพุ่นแหละไม้นี่มันจั่งสิลงลี บ่มีก็บ่ยาม แปะเบิ่งเทิง สิหมานอยู่บ่ฝนตกเนาะแดดออกแล้วพุ่น ว้าวนี่เนี่ยเดินไปเดินไปไปดูทางนู้น แดดออกแล้วไปยัง
โอ้ยคือหยาหลายพี่หนู มามาหยาหลาย น้อยหยาหลาย
อ่ามาถึงดีแล้วมาลุ้นเบิ่งตัวนี้ มีไหม แกะเสือกก่อนทีละ เหมือนไม่มี
รถบ่รถใหญ่
ฮะ ฮะ
รถใหญ่
เอารถใหญ่ เอามาดูข้างบน รถใหญ่ปีให้เนี่ยกินกับเฉาไปเยี่ยนบ่
เอาใส่หนู
โอ้ กุ้งนะ
ปล่อยลงของสา ตัวหน่อยปล่อยก่อนดิ
นี่เน่กินบ่ปลารดใหญ่อุ้ยยายสิได้กินปลารดใหญ่กับเนเน่ล่ะ
จีกินนั่นนะ
จ้า
ไอ้ผู้ดำกินผู้ดำอ่ะ
ให้จีกินน้ำอยู่บ่จะปูกับกุ้งปล่อยไปกุ้งกับกับกุ้งกับปลาคอหน่อย ให้พระทัดปล่อยไปไปให้พระทัดจับปล่อยเด้อไป
ไป
ปล่อยน้องใหญ่เลย
อืมปล่อยลงนี่นี่
บ่ปล่อยน้องใหญ่ อืมอืมอืมปลาอย่างนี้มันเป็นอย่าง
ไปกลับบ้านไม่หมานเลยได้ปลารดตัวเดียว มือนี้ได้ปลารดตัวเดียวจ้ะพี่น้องปีให้เน่กินไปโรงเรียน